สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆเหมือนเช่นเคยนะครับเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ เหรียญส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับเหรียญที่มีโอกาสพบเจอได้จริง ในระบบหมุนเวียนนะครับแล้วก็นอกจากจะรับซื้อแล้วนะครับช่องผมยังมีการอัปเดตข่าวสารนะครับกระแส เรื่องราวต่างๆนะครับราคาแล้วก็เหรียญในกระแสนะครับกลโกงมิจฉาชีพในกลุ่มซื้อขายนะครับผมจะ มีเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอบ่อยๆนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมารับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาท2สีนะครับแบบที่รับซื้อในคลิปนี้นะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาทซื้อจริงแน่นอนนะครับราคาขึ้นอยู่กับ สภาพของเหรียญด้วยนะครับถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับซื้อสูงสุดเหรียญละ 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังข้อมูลกันได้เลยนะครับ แจ้งช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับต้องการที่จะขายเน้นติดต่อทาง LINE เท่านั้นนะครับ LINE ID ผมขึ้นไว้ให้ตลอดทุกคลิปนะครับท่านที่ดูคลิปเก่าๆ2 เดือน 3 เดือนที่แล้วนะครับ <coughs> อยากให้ดูคลิปอัปเดตใหม่ๆนะครับเพราะว่าผมจะอัปเดตช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับคลิปเก่า 3 เดือน 4 เดือนที่แล้วนะครับอาจจะมีไลน์ที่ติดต่อได้แบบ ติดต่อได้ยากนะครับเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของแอปไลน์นะครับแอปพลิเคชัน LINE นะครับด้วยข้อจำกัดของ LINE แบบเก่านะครับแต่ว่า ตอนเนี้ยผมเพิ่ม LINE ตัวนี้แล้วนะครับก็สามารถจะรองรับเพิ่มเพื่อนหรือว่าทักเข้ามาได้มากขึ้นนะครับก็แอดไลน์ตัวนี้มาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่บอกว่ายังติดต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาเริ่มกันเลยเหรียญ10 บาทนะครับที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ เป็นลักษณะของเหรียญ10 บาท2สีแบบวาระต่างๆนะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับถ้าเกิดว่า <coughs> เป็นวาระธรรมดาหาง่ายนะครับราคาไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันแน่นอนนะครับเหรียญรับซื้อในคลิปนี้หลักพัน 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับจะหายากเป็นพิเศษนะครับผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้สังเกตรูปแบบของเหรียญที่มีราคาแพงนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาแบบเนี้ยนะครับรับซื้อ สภาพผ่านการใช้งานที่ผมซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละ13 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าแบบที่รับซื้อนะครับ2สีแบบเนี้ยนะครับ ทั้งหมดมันมี61แบบ61วาระนะครับแต่ว่า ลองมาดูแบบนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าก่อนนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเหรียญ ผมไปเจอเหรียญนี้มานะครับ จากกลุ่มนักสะสมนะครับ มีเหรียญจริงๆนะครับผมไม่ได้ไป หารูปเพื่อไปตัดต่อตกแต่งนะครับอันนี้เป็นรูปเหรียญจริงนะครับเพียงแค่ผม มาทำใส่พื้นหลังให้เป็นสีดำเพื่อจะได้ดูได้ชัดขึ้นแค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นรูปเหรียญจริงนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูอ่านให้ฟังนะครับ ด้านหน้านะครับ พลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับด้านหน้าเป็นรูปกรมหลวงชุมพรนะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่ระลึกสร้างพิพิธภัณฑ์กรมหลวงชุมพรนะครับณฐานทัพเรือสัตหีบ 20 เมษายน 2537 นะครับแล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของนกวายุพักอยู่ ด้านหลังปีพศนะครับปี 2537 นะครับ รูปอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น ตราสัญลักษณ์แบบนี้นะครับถ้าใครมีหรือว่าสังเกตเจอเหรียญ10 บาท2สีนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 5,000 บาทสูงสุดผมซื้อ 10,000 บาทซื้อจริงนะครับเหรียญตัวอย่างจริงๆก็มีให้ดูนะครับหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าเอ้ยเหรียญมัน ไม่เคยเห็น <coughs> มีจริงเหรอมีที่มาที่ไปไหมหรือว่า <laughs> คิดขึ้นมาเองนะครับผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับว่าเหรียญด้านหน้าเป็นแบบนี้เหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ช่องผมนะครับอาจจะมีช่องอื่นๆที่เขาคิดแล้วเขาทำคลิปออกมาแต่ไม่ใช่ SaranromCoinChannel นะครับ ผมจะต้องมีข้อมูลและจะต้องมี รูปเหรียญจริงให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็คือเหรียญจริงนะครับด้านหน้าด้านหลังที่มานะครับ เหรียญนี้ ผลิตโดยโรงกษาปณ์ ของประเทศไทยนะครับสังกัด กรมธนารักษ์นี่แหละครับผลิตมาได้ยังไงนะครับ เหรียญที่ผลิตในกรมธนารักษ์มี2อาจจะมีหลายรูปแบบนะครับและอีกหนึ่งรูปแบบที่ผลิตก็คือมีการว่าจ้างนะครับจากหน่วยงานหรือว่าจากที่ใดก็แล้วแต่นะครับเอาง่ายๆคือ กรมธนารักษ์โรงกษาปณ์นะครับรับจ้างผลิตเหรียญนะครับอันนี้คือ อีกงานหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านก็คงรู้นะครับว่ากรมธนารักษ์รับจ้างผลิตเหรียญด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งเหรียญที่ผลิตโดยกรมธนารักษ์นะครับจะมีตราสัญลักษณ์ของนกวายุพักอยู่บนเหรียญนะครับหลายท่านก็บอกว่า เหมือนพระเครื่องอ่ะที่ผลิตเหมือนหลวงปู่ทวดบางรุ่นหรือว่าเหรียญพระเครื่องบางรุ่นที่ผลิตโดยกรมธนารักษ์นะครับก็จะมีตรานกวายุพักก็จะเรียกว่าบล็อกกระสาบอันนี้พอคุ้นไหมครับ พระเครื่องนะครับบางรุ่นที่ผลิตโดยกรมธนารักษ์โดยโรงกษาปณ์ ก็จะมีเรียกว่าบล็อกกษาปณ์บล็อกธรรมดาบล็อกกษาปณ์นะครับซึ่งสังเกตได้จาก ตราสัญลักษณ์นกวายุภักษ์อันนี้นะครับซึ่งถ้ามีตราเนี่ยแสดงว่าผลิต ออกจากกรมธนารักษ์นะครับซึ่งเหรียญ10 บาท2สีเหรียญนี้ก็มีตราสัญลักษณ์ นกวายุภักษ์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ที่มาที่ไปนะครับ น่าจะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ ที่มีการว่าจ้างให้กรมธนารักษ์ หรือโรงกษาปณ์เนี่ยจัดทำเหรียญขึ้นนะครับเหรียญลักษณะเหรียญต้นแบบเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับด้านหน้าก็เป็น พลเรือเอก นะครับพลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับด้านหลังก็เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับแต่ว่าเหรียญจริงๆอ่ะน่าจะมีหลายเนื้อนะครับก็ที่ระลึกสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับเหรียญนี้ก็มีที่มานะครับจาก เพื่อผลิตหรือว่าสร้างขึ้นมาเป็นที่ระลึกในการ สร้างพิพิธภัณฑ์ณฐานทัพเรือสัตหีบนะครับแต่ว่าอาจจะนะครับ ปั๊มเหรียญอาจจะลองพิมพ์ปั๊มบนเหรียญ10 บาท2สีนะครับแล้วก็มีเหรียญแบบเนี้ยออกมาให้เราได้เห็นกันในกลุ่มนักสะสมนะครับเหรียญพวกเนี้ยมีหลุดออกมามีจริงๆย้ำนะครับว่ามีเหรียญจริงๆไม่ได้มารับซื้อลอยๆนะครับเพียงแต่ว่า เหรียญค่อนข้างจะหายากนะครับมันก็สมกับราคาที่รับซื้อนะครับเหรียญหาง่าย แบบธรรมดา 13-15 บาทแค่นั้นเองแต่ว่าเหรียญนี้ผมรับซื้อ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับความหายากก็เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญเหรียญมีจริง ผมไม่ได้มโนผมไม่ได้เมคนะครับผมมาประกาศรับซื้อเผื่อว่าที่บ้านใครมีนะครับต้องการใช้เงินหรือว่าอยากจะส่งรูปมาให้ผมดูแบ่งปันความรู้หรือว่าจะขายผมก็รับซื้อนะครับตามราคาที่ผมแจ้งไว้เหรียญละ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง เป็น2สีกับเนื้อทองแดงต้นแบบนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายจะเป็น10 บาท2สีนะครับด้านขวาจะเป็นแบบเดิมๆนะครับ เดิมๆก็คือเป็นเนื้อปกติ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนะครับเห็นไหมครับก็มีตราสัญลักษณ์เหมือนกันเหมือนกันทุกจุดนะครับเหมือนกันเลยเพราะว่าบล็อกเป็นบล็อกเดียวกันแตกต่างกันแค่จุดเดียวก็คือเนื้อโลหะ ที่เอามาปั๊มเหรียญนะครับด้านซ้ายเป็นเนื้อโลหะ เป็นของเหรียญ10 บาท2สีนะครับส่วนด้านขวา เป็นเนื้อทองแดงปกตินะครับแตกต่างกันแค่เนื้อโลหะแค่นั้นเองนะครับราคาก็แตกต่างกันมากเลยนะครับรับซื้อนะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาทซื้อจริงแน่นอนนะครับผมไม่ได้แบบมาทำคลิปหลอกเอายอดวิวนะครับก็ ลองสังเกตกันดูนะครับใครมีก็ทักมาได้เลยนะครับ LINE ID ที่ผมแจ้งไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับหวังว่าคงจะเป็นความรู้เป็นข้อมูลนะครับเพื่อการไปค้นคว้าค้นหาหรือว่า เป็นข้อมูลให้เราได้รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มันก็มีอยู่ในระบบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ